สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำซองจินฮูกันเลยนะครับนะ เป็นซองจินฮูร่างบิ๊กเบิ้มไซส์ใหญ่นะครับร่างโหด sigma คนนี้ ก็ โคตรง่ายทุกคน คือเป็นวิธีที่แบบผมรู้สึกว่าตัวนี้ทำง่ายที่สุดละ ก็พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับที่เราต้องทำนั้นก็คือ เราต้องหาซองจินฮูร่างปกติก่อนนะครับ นี่เลยนะ King of Shadow ครับ เมื่อเราได้มาเสร็จปุ๊บ ก็ให้ทุกคนทำการ ดูนะครับนะ ดูว่า stat มันเท่าไหร่กันนะครับนะ นี่เนาะเพราะมันต้อง evo ทั้งหมด 3 ขั้นใช่ไหม ถ้ามัน SS ใช่ไหมลบออกไป SS แล้วก็ SS บวก ต้องเอาประมาณนี่นะครับ เราต้องมาสุ่ม stat ก่อนนะทุกคน อันนี้เผื่อ damage ถ้าอยากได้ damage แรงๆนะครับ นี่นะเราก็สุ่ม stat ก่อนนะครับ stat นี้ก็จะมีประมาณ SS ประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เราแนะนำนะครับ ให้ประมาณสุ่มประมาณ SS นะทุกคน ก็มันก็ SS ถ้า SS เราจะได้ประมาณ O นะครับนะ เพราะมันสุ่ม3ขั้นใช่ไหมก็ 1 2 3 แต่ถ้าเราได้ SS แล้วก็จะได้เป็น O บวกเลยนะครับนะ เหมือนที่อันนี้นะครับ จะได้เป็น O บวกเนาะ แนะนำให้ได้เป็น SSS นะครับนะ แล้วก็จะได้ EVO เลยเนาะ แล้วก็จะได้เป็น O บวกนะครับ damage มันจะแรงมากเลยนะทุกคนเห็นไหม เมื่อได้มาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ มาคุยกับไอ้พวกนี้ครับ กดคุยกับมันเนาะ นี่นะ Evo เราจะเป็น King of Shadow Monarch นะครับนะ ซึ่งเราต้องใช้ Evo ชิ้นส่วนนี้นะครับ หาจากไหน หาจาก Crafting ครับ กด Crafting กดอันนี้ครับเนาะ อันนี้หาจาก Demon Slayer X3 อันนี้หาจาก Konoha X3 กับ X1 อันนี้ก็หาจาก Challenge ครับ เมื่อ Evo เสร็จปุ๊บ เราจะได้เป็นKing of Shadow Monarch นะครับนะ เมื่อเราได้มาเสร็จปุ๊บ ก็ให้ทุกคนทำการเข้าไปคุยกับมันอีกรอบ แล้วก็กด Evo ดู มันก็จะขึ้นรูปให้ปุ๊บ มันต้องการ System Charge นะครับ System Charge นี่หาจาก Story ปกติเลยทุกคน Story ของมันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ 10%แนะนำด่านสุดท้ายครับ 10 ก็ 14%แล้วก็มีโอกาสได้ดาบอันนี้ด้วยนะ เนี่ยนะครับ ก็ลงไปให้ได้ครบประมาณ 50 นะครับ เมื่อได้เสร็จปุ๊บ Evo เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เป็น Shadow Monarch นะครับ เมื่อได้ Shadow Monarch เสร็จปุ๊บ ก็ไปคุยกับมันอีกรอบเนาะ ผมจะขึ้นรูปให้ชิ้นส่วน Evo ก็ประมาณนี้นะครับนะ เสร็จแล้วแล้วก็มาคุยกับ Crafting ครับ มันจะได้เป็นอันนี้ใช่ไหมไอ้นาฬิกาปลุกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันก็ขึ้นว่า Welcome Player อันนี้หาจากไหนอะพี่ อันนี้หาจากอันนี้ครับ ตรงนี้นะ ซึ่งก็ใช้ System Charge เหมือนเดิมครับ 60 อันเนาะ มันจะได้ 3 อันนะครับนะ 3 อันเสร็จปุ๊บก็เอามา Evo กับอันนี้ แล้วก็จะได้อันนี้มานะครับ เสร็จแล้ว ต่อมามันก็จะเป็นไอ้ ลูกสีม่วงๆครับนะ ก็คือ System Coin นะครับ หาจากไหน หาจาก Play ครับ กด Create Room กด Ranger เลื่อนลงมากดอันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมากด X4 ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ นี่เลยเนาะ โอกาส 0.75% นะครับ ได้อันนี้เลยเนาะ เมื่อเราได้มาเสร็จปุ๊บ ก็ทำการกด Evo แล้วก็จะได้เป็น Shadow Monarch Evo เลยนะครับ แค่นี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ นี่เลยเนาะสำหรับใครที่แบบพี่ผมขี้เกียจทำอะครับ สามารถทักมาจ้างในแฟนเพจได้นะครับพอดีผมมีทีมงานอีกเยอะครับ ที่สามารถรับทำได้เนาะ ก็ เป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับ ซองจินอู Shadow Monarch นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับ โอเคกันเลยนะครับ ผมเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการกดโหวตเลยนะครับ คูณ1พอเนาะมันไวไป แล้วก็ซองจินอูนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 130,000 เลือด 60,000 นะครับ วางได้แค่ตัวเดียวนะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะเดินมาตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับนะ ก็ cooldown ประมาณเกือบ2วิ วิ่ง 4.5 นะครับ evade หลบ 70 ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตีไกลมากทุกคนเห็นไหม ยิ่งตียิ่งเสกมอนมาได้นะครับนะ ตีปุ๊บเสกปุ๊บตีปุ๊บเสก ถ้าตี2มันก็เสกมา2นะครับ คือผมว่ามันโกงนะ คือตีปุ๊บก็เสกตีปุ๊บก็เสกผมว่า beta ว่ะตัวเนี้ย ผมว่า beta ยังไงก็ beta คือแบบ คือมันไม่ได้ทำยากอะคือมันง่ายอะ คือสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ พอได้อยู่แต่มันง่ายอะทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะอัพเลยนะครับนะ ก็ซองจินอูนะครับ กดอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนะ ก็มันก็จะ damage 65,000 damage ไม่ใช่เลือด 65,000 damage 160,000นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลือด 130,000 damage 220,000นะครับ ก็เหมือนเดิมปกตินะครับ โอเค ระยะก็เปลี่ยน อันนี้ก็จะโจมตีแบบ ไวขึ้นด้วยนะครับ เป็น 0.7 วิอ่ะโคตร meta แล้วก็วิ่ง 5.2 วิ แล้วก็เลือด 270,000 damage 300,000 ถ้าเรากดอันนี้จะเป็น damage แบบ full AOE นะครับ แบบ โจมตีแบบ full AOE เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ที่ผมบอกนะครับ อันนี้มันโจมตีแบบ วงกว้างแต่จะโจมตีทีละตัวเดียวนะครับนะ ซึ่งแค่นี้มันก็โกงแล้วไง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพไปเลยนะ ปั๊บ นี่นะครับนะซองจินอูตอนนี้ก็เป็นร่างแบบตี full AOE นะครับ ตี 0.7 วิคือตีเสี้ยววิแบบตีแบบปั๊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 บไวมากอะ ไวเกินนะทุกคน ก็กดอัพไปนะครับ อันนี้ก็จะแบบเปลี่ยนท่าโจมตีใหม่นะครับนะ ก็นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสกให้ทุกคนดูนะ ปั๊มเรียบร้อย คือแบบโกงแบบโกงโคตรอะโจมตี full AOE เนี่ย แบบมันชิลเกินอะเนี่ยวิ่งมาปุ๊บ แล้วก็ต่อมานะครับนะ มันจะเป็นแบบ เป็นโจมตีใหม่นะครับ กดไปปุ๊บเป็นโหมดสุดท้ายนะโจมตี 1,500,000แล้วก็ cooldown 5 วิ แล้วก็เลือด 530,000นะครับนะ วิ่ง 5.2 เนาะก็กดมาปุ๊บ นี่ทำนะ เดี๋ยวผมจะลองกดดูโหมดนะครับนะว่าแบบ มันมีอะไรไหมนะ เหมือนไม่มี ultimate ใช่ไหม โอ้ lag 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 ไม่มี ultimate นะครับนะ เป็นตัวละครที่แบบ ทำง่าย โหดเลยทุกคน นี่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  คือมันก็โกงนะครับ เรียกมอนได้รัวๆคือแบบ ผมว่ามันก็โกงอยู่ดีอะทุกคน ก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยนะครับ ผมว่าติด meta นี่นะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการรีวิวซองจินอูนะครับนะ ก็คลิปจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับนะ ก็ see you again next time ครับผมบ๊ายบาย